ใครฮะ
ว่ากูเอง
อ่าโอเคครับสวัสดีครับคุณผู้ชมหัวร้อนไฟเตอร์ที่ห่างหายไปนานนะฮะ เพราะว่าหาลง
แหมเดี๋ยวพูดอย่างนั้น
<laughs>
มันเป็นโรคกระจอกกระจอกครับ
โอเคครับ วันนี้ก็เลยกลับมาเล่นกันนิดหน่อย พอดีมาเอาของกันเลยเออ ถือโอกาสนิดนึงนะฮะ
เกินหน่อยแน่
ไม่งั้นเดี๋ยวจะเหงาเกินไป <laughs> อันนี้
โอเค
อันนี้ไม่ได้เล่นคนเดียวนะเล่นจริงจังเลย
โอเคมาเราจะเริ่มการคู่หรือขี้
<laughs> ขี่
ใครก่อน
ชาโดเริ่มก่อนฮะ
เทิร์นจั่วครับ
พอดีพี่เขาถนัดซ้ายนะครับ ก็เลยจะวางแปลกๆนิดนึง อย่าถือสา
ทนทนหน่อยนะ ปึ๊บ ตัวหนึ่ง
อืม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ๋อปิด
อ๋อ
คิดไม่ออกก็บอกคนนี้ครับ เติมบอร์ดแล้วผ่าน
จั่ว ไลท์จั่ว อ่ะ เล่นก่อนตี
ปล่อยครับ
ออเวน
ชีหนึ่ง สีขาว
ผ่านเทิร์น เพิ่งเปิดมาสดๆเลย
นั่นเด เฮ้ย คิดไม่ออกก็บอกคนนี้ไว้ก่อน
The best first
อืม skill ครับ counter blast หนึ่ง พอหนึ่งใบ
อืม
แบบไม่ต้องคิดจั่วก่อน ตัวมันบวก ห้าพัน
อืม
นี่ลงมา จากบนมือ ตัวหนึ่งบวกห้าพัน
แม่งน่าเกลียดตรงเนี้ย
นิดๆหน่อยๆนะขอกันบ้าง
จะเอาอะไรไป keep up ทันไหม
ตืดตืดอ่ะ คิดไม่ออกก็ใบหนึ่งพอ
กูเลยแยกไม่ออกเลยว่าตกลง Shadow มันเป็น aggro หรือ control กันแน่วะ
แล้วแต่คนจัดเปล่า
ดูมันทำได้ทุกอย่างเหลือเกิน
เผื่อตกเทคไว้ลูกอีก
กลัวกลัวกลัว
กลัวเด็กกลัวเด็กสิบสิบสิบ
ไม่ออก
อ่ะไม่มีที่ไม่ออก สิบห้า
ปล่อย
ได้ trigger check ครับไม่มี
ออกละ จวด
เอ่อเดี๋ยวนะ
ยืนสิบแปด
ยี่สิบแปด มันก็สิบเก้าอ่ะ
อืม เข้าอยู่ แต่ไม่อยากโดนแดมแล้ว
ผ่านครับ
จวด โอ้ได้นี่หว่า บาสหนึ่ง โซหนึ่ง
ฟิวใครอ่ะ
ยิงตัวไหนก็ได้ไม่เกตหนึ่งหมดเลย
ใช่เอาไปเลย
อืม ยิงในมานด้านหลังแวน
ฉีก
จวน
ไอ้นี่มันตัวอะไรข้าไม่คุ้น
จำไม่ได้เคยใช้แท้
เมื่อจบการต่อสู้ที่ยูนิตนี้ถูกบูทและโจมตีแวนเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งนำเข้าโซเลือกดีไทเกตสองหรือต่ำกว่าคู่แข่ง เอ
เคยใช้แต่จำไม่ได้ดิ อ่ะตีเวน สิบแปดยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสี่
อ่ะตีเสร็จวัดหนึ่งมุด ยิงตัวหนึ่ง
เอ่อ
กำลังเลือกอยู่
เอาเลย
อ่ะยิงตัดเสร็จ
บ๊ายบาย
เทคเออร์โมค่าทิ้งจั่ว
อืม
ไหนเดม อ่ะแวนตี
เข้าเหอะ
เออร์โมออกเยอะจังวะ ผ่าน
จริงๆถ้าเขาไม่ต่อบูธแล้วว่าจะกาดแวน แปะตีมาตีมาดีกิฟต์ฟอสครับอะไรละ หยิบก่อนแล้วค่อยว่ากัน
โดนดรอปบอร์ดนี่
คิดแคปนะ มันขนาดซ้ายว่ะเขาอยู่ข้างซ้าย กูไม่มีเหตุผลอื่นเลยกูขนาดซ้ายแค่นั้นแหละ ใช่เหรอวะเดี๋ยวถ้าอย่างนี้บิด ได้นี่บิดนี่ลงมาอีกตัวหนึ่ง นี่ก็ตีสิบห้าละ ยี่สิบ
แม่งแค่มีปีกดำก็น่าเกลียดโคตรแล้วอ่ะไอ้เด็กเคียน
ขอหน่อยนะ หนึ่งตัว ไอ้นี่ไม่ได้บวก
ได้จั่วแต่พลังไม่บวกใช่ไหม
ไม่บวก
จั่วนะ
เออ
จำเทคไม่ได้ไม่ใช่อะไรหรอก
โต ที่เหลือก็ไม่ต้องคิดเดี๋ยวกูไม่เข้าสิบ
อือฮึ ข้างนั้นสิบห้า
อืม
ฮิวห้าพัน
สามแดมสามแดม
อืม
แวน บวกอีกแปดยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดเออ
ปล่อยก่อนแล้วกัน
วินได้
ไม่รู้จะกาดยังไงวะดูจากสภาพบนมือแล้ว
ไม่มี
หนึ่ง damage ไม่เจอ
หมดตีไม่ได้ละ
อืม จริงๆตีได้นะ
ทำไมอ่ะมันสิบมัน
<laughs> มันฮิวเก่า
อ๋อมันหิวเก่าไอ้บ้าเอ้ย
ก็บอกอยู่ว่าฮิวบวกห้าพัน
แล้วตีต่อได้ไหมเนี่ย
ไม่ให้แล้ว
ไม่ไม่เห็นช่างมันเถอะปล่อยเถอะ
ไอเราก็บอกอยู่
เอาหิวเก่าเหรอ
เออ
วายขอโทษหน้าแหกเลย
ก็บอกอยู่ว่าบวกห้าพันเพราะเป็นฮิวเก่าไม่ได้ฟังอะดิ
ไม่ได้ฟังขอโทษ
ฟอร์ดแวนเลย
ไม่เป็นไรครับให้เขาแดมให้นี่ครับเพื่ออะไรวะแดมไง ขอโทษขอโทษ
อัลติเมทสไตล์ไม่ได้
แป๊กแป๊กอันนี้แป๊กเองขอโทษ
อืม ยังคิดอยู่
ไว้เขินเลยกู
เราก็จะลงได้หนึ่งสอง สไตล์
อ่า
น่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่ แอซิดเกรฟ
จริงไงช่วงนี้เล่นช่วงนี้เข้าไป Discord เจอแต่ Standard เจอทิกมือทิกมือตลอด เจอที่เก่านั่งงงเลย
อ่ะ ลงเบอร์เซิร์กบัสหนึ่งโซหนึ่ง
อ่า ยิงใครก็เอาไปเถอะ
ยิงยังไง
บายบาย
เอ๊ะ เดี๋ยวผิดนโยบายดี เราต้องยิงหลังตีหน้าสิยิง
อ่า
ยังไม่ใช่เทค
ลองเอาไปเถอะไอคนที่ต้องใช้มันนะ
แวนบวกห้าพัน เอ้ย ตัวนี้บวกห้าพัน
อ๋อ
ยืมก่อน เทคแวน
อืม
บาสหงาย ไทเทน ตีแล้วเบลด ยิงหนึ่งโจหนึ่ง
อืม
หุ้ยตาย ไม่พอ เรียกาศมีไม่พอ ไปละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามมันก็ครบอ๋อมันไม่ครบเออใช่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 
หนึ่งสองสามสี่ ตะกี้มันมีแค่นี้
โอเค
ลงเพิ่ม ตีข้าง <laughs> ห่วงไหม
คือบางทีอะเนาะ
ห่วงไหม
คือบางทีก็ยังไงเขาก็ยิงมันมันยิงมันยิงตอนไหน
ยิงตอนลง ส่วนแวนยิงตอนตี
อ๋อจบ ยังไงก็ไป
เออ จะเอาไง จะห่วงไหม จะห่วงไหม
ก็ไปเถอะ
ไอ้สัสตัด
นับนับตัวก่อนแล้วกัน
ตัดสายการผลิตของมันได้สักที อ่า พลังบวกอีกหนึ่ง
ไม่มันไม่ต้องผลิตแล้วมันออกมาสาม
อ๋อใส่ นึกว่าใส่สี่
ใส่ซีใส่ซีแต่มันก็ออกมาหมดแล้วนี่
อ่ะ ตี
ก็วะเข้ามาเถอะ
ตียิงหนึ่งยิงหลังก่อน โจหนึ่งใบ เทคเออร์โมตัวนี้ ค่าทิ้งโจ
อืม
ไง
เนี่ยก็บ่นกูจั่วไง เข้ามา
หนึ่งได้ สองได้ สามได้ ไอ้เฮียจั่วไปหมดแล้วชัวร์เลย
ดอกเดี๋ยวนะดอกก่อนแล้วค่อยพลัง
อ่ะฮะ พลังใคร
อีกก่อน
พลังแวนตีข้าง พลังข้างตีแวน
เออประเด็นอยู่ตรงนั้นไง
ได้หมดอ่ะ
ไหนไหนขอลองหน่อยว่าจะตีไหม
อ่ะ ยืนสิบห้า
เออ
อ๋อ เมื่อตีแวนถึงจะบวกพลัง แต่อันนี้เมื่อบูทตียี่สิบเอ็ดครับ ตีข้าง ยี่สิบเอ็ดตีข้าง ยืนสิบห้า รู้ รู้ทัน รู้ทัน
ตีเท่าไหร่ยี่สิบเท่าไหร่นะยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ให้ก็ได้
ห่วงเว้ย ห่วงเว้ย ห่วงเว้ย
เปล่ากูไม่มีตัวบูทหมดแล้ว
ห่วงเว้ย ห่วงเว้ย
ตัวบูทหมดแล้ว เออย่อไม่ใช่ดิ
มีหน้าทำไมถึงอยากเอาคาเงโร่มาเล่นนี่ อยากแกล้งคนนี่มา ค่อยๆเล่นไปชิวๆ
สไตล์สไตล์สไตล์ไง
เอาว่ะ จะปิดสกอร์แล้ว
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
โดนจังหวะนี้ลำบากเลย
สตรีราตรีมืดตื้อ
อือฮึ เวฟรัวๆเลยอะ มีมีอะไรกาดได้บ้างไหม
ชอบบ่นว่าแวนไม่มีเท้าตอนนี้กูมีแล้ว
<laughs> ไอ้เหี้ยเพิ่ง เพิ่งแก่กันเมื่อกี้เลยน่ะ โดนแล้วอ่ะ
ก็ชอบบ่นว่าเออไม่มีไม่มีเท้าเนี่ยมีแล้วตอนนี้
อยู่ๆก็สามแปดไอ้สัตว์
อืมคิดแป๊บนะ มันต้องมีตัวตีคนหนึ่งอ่ะ
เออ
เอ้าได้นี่
<laughs> เอาที่สบายใจเลยมา
อืม
มอแมน
เด็ดเด็ดเด็ด กูก็ตีงงๆกับสิบเก้า
สิบเก้ายี่สิบสามอ๋อตีสิบเก้าก่อน
มันมันต้องมันมันตีนี่อีกทีหนึ่งเสร็จแล้วมันลงมาปึ๊บปึ๊บ อืมเก็บไว้สี่พัน
กันหมื่นกันหมื่นกันหมื่น
อ่า ตีสิบสี่ธรรมดาโง่ๆบาสหนึ่ง
อ่าฮะ แม่งหนักตรงฟอสเนี่ยแหละไม่ใช่อะไรหรอก
ขอหมด
บอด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 
หมดนี้ก็ละหมดนี้ก็ละไม่ตี
ไปขี้เกียจขี้เกียจตัดกอง กัด
ไอ้นี่บวกสามพันตอน
อือฮึสิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบ
มีหมื่นไหมวะไม่มี
ชอบบอกไม่มีเท้าเนี่ยอิสเป
กัดหมื่น ไม่จีการดด้วยรู้ทันรู้ทันรู้ทัน
เออเออเออไม่รู้ทันไม่ไม่รู้ทันไม่รู้ทัน
ปล่อย
ฮะ
ปล่อยดีไหมวะเดี๋ยวนะกำลังคิดอยู่
ฮิตฮิตก็ฮิตก็พอนะพี่น้องครับ
ใช่แต่กำลังแต่แบบไม่รู้ว่ามันจะเรียกอะไรออกมานี่แหละ
อุ้ย
อ๋อแต่ถึงเราปาพีจีทีหลังแม่งก็เรียกอยู่ดี
ถูก
เอาไปก่อนเลย กูทิ้งมึงละไม่ใช่ละ
เอาไปก่อนเลย
เฮ้ยเรียกได้ใบเดียวเว้ย
โอ้ยมันก็แค่ใบเดียวตอนนี้
ลืมไปนึกว่าหงายเยอะแล้วไง
แป๊บนึงนะ จริงๆนะถ้าคิดไม่ออกบอกคนนั้นดีกว่ามั้งวะ
คนนั้นนะคนไหน คบหลายคนนะเราอะคบหลายคนนะเราอะ
เอาแดมไปเล่นก่อนดีกว่า คิดไม่ออกก็เอาแดมไปเล่นก่อน โอ้ย
คิดถูกแล้วที่ปาบีจีเอาไปไม่ตัดยิง
มีอะไรขอทิ้งมั้งไหมเนี่ยทิ้งอะไรให้ลูก
ก็ถอดคีย์แหละง่ายสุด จากคีย์ยัดหาอะไรมันคีย์ยัดไปอะไรเงี้ยตลกที่หายเลย <laughs> ยัดทีบวกหมื่นด้วยสัตว์มโนฟอร์สชัด
ไหวไหม
กาดกาด
เอ้ยไม่ต่อต่อพีจีโอเคโอเคโอเคในหนึ่ง สอง
ไม่ออกหรอกอย่างพี่อ่ะ
ดอพลังข้างขอหน่อยเถอะสักลูกนะ
ใช่ยังออกเลย
ไม่ใช่อย่างนี้
อืม
อืมตีหน่อย
แดมเดียว
ฉีก
เข้าเทิร์นจั่วเฮ้ยมือดีว่ะ
สี่ห้าหก
มี ตอนนี้ผมมีสองทาง
อืม
อันติเมตสไตล์หรือว่าดำจิต
อันติก็ได้นะ
อ๋อต้องบาสสองโซหนึ่งด้วยนี่หว่าอ้าวพอดี
อันติมันต้องหงายจีเท่าไหร่นะ
ไม่ไม่ไม่ตัวนี้มันทิ้งการ์ดชื่อเหมือนกับแวนอย่างเดียวก็ได้
ไม่หมายถึงตัวไหน
สำหรับโพจีนิเตอร์เนี่ย
เปล่านึกนึกถึงดักมาเห็นบอกอัน
ผมไม่มีดักมาผมมีแค่โพจีนิเตอร์นี่แหละ
บาย
ตึงเข้าไป
ตึงตัวให้รอเลย
อะกลัวไม่มีตัวเล่น
เออ ไอ้นี่มาเลยนะลืม
เคาน์เตอร์บาร์สองโซหนึ่งตีทุกตัว
อ่าฮะ แม่งของใหม่
เฮอเฮอกำลังเฮอกำลังเฮอ
เออว่ะเฮ้ยเออว่ะเออว่ะ
กำลังเฮอ
เออว่ะไปทุกตัวอยู่แล้วล่ะทั้งนั้นนะ เก็บรอเลยกันนะ
บาร์สองโซหนึ่งเมื่อตีตีทั้งหมดในการโจมตีครั้งเดียว ได้รับบวกหมื่นและได้เทคตีฮิตไงแดม ปัง
แม่งมาเลยวะ
หนึ่งสองสามโดนสามตัวได้ไงสามแดม
อืมต้องอืมคือดี
โกจะโกตัวเนี้ยถ้าเกิดเขาสไตล์ได้นะ ออกข้าง
เออ
เอ้ยตัวเทพว่ะ
แม่งเอ้ย
ตี ไม่กดเทค ยี่สิบเอ็ดยี่สามสิบเอ็ด
สองทีเนาะ
สองขี น่าจะตายตรงคาเลตเทิร์นถัดไปว่ะ
พ่อขอโทษลูก เดี๋ยวนะมัน เดี๋ยวมันเดี๋ยวขอแป๊บนึงนะทิ้งใครไปวะ ใส่มานี่
สองแปดสามแปดสี่แปดโอ้สี่สิบแปด
ขอนั่งนั่งนับแป๊บนึง
เอาจริงๆตะกี้ผมใช้ดำจิตน่าจะชนะ
ทำไมพีจีลุก
อืม
พีจีมาก็ปล่อย
มัวแต่เฮอไงมัวแต่เฮอของใหม่อยู่
ที่เหอะเราอ่ะ
<laughs> ก็อยากใช้อะทำไมอะ
สอง
เราเราไม่ได้เน้นเราไม่ได้เน้นแบบเล่นจริงจังอยู่แล้วไหม
แป๊บนึงนะ เดี๋ยวนะดูก่อนว่าทิ้งใครได้
ช่องนี้แม่งก็ชอบเล่นอะไรบ้าๆบอๆอยู่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวพูดเรื่องจริงเดี๋ยวเขาด่ากัน
โอ้ไม่พูดก็ด่าอยู่ดีอะพี่
อ่ะยอมทำท่านี้ก็ได้
อือฮึ อ่ะกลับนะ
กลับเนื้อกลับตัวมา เทิร์นก็ว่าแล้วไอ้ที่ ไลท์
กูจำผิดนี่หว่าจริงๆแล้วกูมีคีคีใหม่อยู่สองใบของคาเงโร่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาในกล่องนี้มี
สไตล์
นึกว่ากล่องฟรีเปิดได้สี่จริงๆก็เปิดได้สองจำผิด
มือจอยกี่ใบอ่ะ
หกใบเองน่าจะตายตรงคาเลตลูกต่อไปนั่นแหละ ห้าแดมแล้วด้วย อุ้ยอบิด
จริงๆอยากกดท่าใหม่ครับแต่ผมไม่มีแดม <laughs> ก็เลยต้องสไตล์ด้วยอีกคนนึง ขออภัยด้วยนะครับ
ไม่รอดแล้วอ่ะ ลูกแม่งใหญ่อะไรหยุดไม่ได้
อยากเล่นท่าแต่ดำไม่มีขาดไปหนึ่ง ก็วะมันมันได้นะแป๊บนึงนะมันมันขาดไม่แม่นใจว่าใส่มากี่คน อยากโชว์ท่าแต่ไม่รู้จะออกมา หนึ่งสองสามสี่อ๋อหมด
หมด
หมดหมดหมดแล้วหมดแล้วก็ต้องคนนี้แหละอยากโชว์ท่านั่นแหละแต่คงไม่ได้ทำนับ
แม่เล่นกับคนนานนี่จำผิดๆถูก
หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
เฮีย
บวกแถวหน้า
บวกไปสามหมื่น
เลขสามอยู่ไหน สามหมื่นนะ
อืมไม่เห็นต้องใช้มอร์เฟสเลย
นั่น
เป็นแค่นี้ก็ตายแล้วอ่ะ แรงชิบหาย
ไม่คนนี้แรงกว่า
อือฮึ
แค่นี้แหละ
อือ
เบลฟ น้องหมา สามหมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นห้าสี่หมื่นห้าสี่หมื่นห้าบวกเจ็ดพัน
สี่หมื่นห้าห้าหมื่นสอง
ห้าหมื่นสอง
สามหมื่นสี่หมื่นสาม
ขอสารภาพคนดูด้วยที่เคยถ่ายไปอ่ะลืมใช้เทคคนนี้ตอนนั้น
ห้าหมื่นแปด
เออ
เอาสู้หน่อยสู้หน่อย
skill counter blast หนึ่ง ไอ้นี้ตายเอ่อเมื่อถูกฆ่าเดี๋ยวนะนำ
เทคมันว่าไงนะ
unit เข้าสู่ soul เมื่อ unit ถูก retire ด้วยความสามารถของ cost ของ unit ที่มีความสามารถริชัว
อ๋อ
อ่าผู้สามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายก็คือฆ่ามันทิ้งอ่ะยัด soul เปิด top หนึ่งใบบน
อืม อืม
หาอะไรก็ลงมาเถอะหรือทิ้งลง drop ก็ได้ทำ wave แล้วก็ไอ้นี่อีกหนึ่งใบจั่ว
อ๋อ โอเค
อ่ะตีแค่นี้แหละ
ปล่อยเลยกาดไม่ได้แล้ว เหลือแค่นี้เอง จริงๆน่าจะใช้ดำจิตเลยนี่มัวแต่ห่วงเล่นของใหม่อยู่
อยากเล่นเหมือนกันแหละแต่แต่ไม่มี จำ
แล้วก็จำผิดนึกว่าใบเนี้ยเปิดได้เปิดได้สี่จริงๆก็เปิดได้สอง
เหรอ
เออ แล้วใส่ไว้สอง
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนช่างมัน ชิล